ถ่ายรูปดีกว่า มันกระโดดใส่นึก
เอาเองก็หยิบให้เขาดิเขาจะหยิบยังไงอะ เดี๋ยวนะใจเย็นนะ
ไม่มี ไม่มี ไม่มีแล้วโธ่ ไม่มี ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มี ไม่มี
โอ้
ไม่มี
โอ้ย
ไม่มี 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 เนี่ยมันไม่มีแล้ว <laughs>
แดงอันนี้หน่อย
ไม่เอากลัว
ไม่กลัว
ไอ้ตัวนี้มันกระโดดใส่อ่ะ
มันไม่โดดหรอก เองเร็ว
เห็นไหมมันกระโดด มันกระโดดใส่
เปื้อนหมดเลย
<coughs> มันกระโดดใส่อ่ะ
หยุด หยุดเลย
มันลุมอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
ไม่เอา
ถือให้หน่อยเอา
เดี๋ยว
วิ่งหนีแก
มันเกเรอยู่ตัวเดียวตัวนั้นน่ะ แต่ก็ใช้ได้ครับ
ดูดิเสื้อเปื้อนหมดเลย
ไร่ปางแกะ มันเป็นหญ้าแห้งพี่นึกว่าฟาง นี่ถ้าไม่กิน หญ้าสดก็จะมีหญ้าแห้งให้ครับ กินดีแท้ แดดแรง
น่ารักมากเลยอ่ะ ปะ ปะ
แล้วทำไมตัวนี้มีเชือกอะ นี่ก็เหยียบตีน
ถอยดูดิ ถอยวิ่งหนี วิ่งหนีแก
มันไอ้นี่อะ
นุ่มมาก
เอ๊ะนั่งอันนี้ปะ ล่ม
ไปคาเฟ่อะ
เอาไปคาเฟ่ไป
พี่หน่อยตัวนี้ทำไมมันน่าสงสารจัง
เอากล้องมา
ไม่ตัวนั้นคู่กรณีพี่อ่ะ
มานี่หน่อย เอานี่ออกมา
นี่ตัวนี้คู่กรณีพี่เนี่ยตัวเนี้ย
จำมันได้เหรอ
จำได้เนี่ยมันขนเชือกยาวที่สุดยาวเลยมาอีกแล้วไม่มีโอ้โหมาอีกแล้วโอ้
เอาโทรศัพท์มาให้เขา
โอ้โห โทรศัพท์ก็อยู่กับนุ่นไง
ของเขาเหรอ
เออ
พี่ปุ้ยกลัวแกะ
ไม่ต้องเลย
มันดึงกางเกง
ตัวอื่นมันดีหมดนะเนี่ยยกเว้นตัวนี้เนี่ย
พี่ปุ้ยกลัวแกะแล้วหนึ่ง
นั่นเอาอีกแล้ว
ดึงกางเกงเขาหลุดเลย
พี่ปุ้ยกลัวแกะค่ะ เจ้าของช่องโดน แกะกระโดดใส่แล้วหนึ่ง